ครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดรูปจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ให้อยู่ในรูป a บวก เจ บี นะครับ เราเรียกรูปแบบนี้ว่ารูปแบบมาตรฐานนะครับ หรือรูปแบบอย่างง่ายนะครับ จากโจทย์ที่เราให้มาเนี่ยมันมีการแบ่งแยกพจน์นะครับ ออกเป็นสองพจน์นะครับ แล้วก็มียกกำลังซ้อนกันอยู่ เราจะต้องทำให้มันราบลงมาก่อนนะครับ เป็นกำลังหนึ่งปกติก่อน ดังนั้นนะครับหนึ่งลบ j ทั้งหมดกำลังสองพจน์หน้านี้นะครับ เราสามารถกระจายออกมานะครับ โดยใช้หลักการที่ชื่อว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งยกกำลังสองนะครับลบสองหน้าหลังนะครับ หน้าคือหนึ่งนะครับ หลังคือ j หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง และก็บวกหลังกำลังสองนะครับนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับพจน์หน้านะครับ ส่วนพจน์หลังเนี่ยสองบวก j ทั้งหมดกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง ก็คือสองนะครับ หลังคือ j ละและบวกกับ j กำลังสองพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด j กำลังสองนะครับต่อมาครับเราก็มาจัดการนะครับให้แต่ละพจน์นั้นนะครับ มีความเรียบร้อยกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้มันถูกลดอันดับลงมาแล้วนะครับหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งคูณ j ก็คือ สอง เจ นะครับ เราใช้ลบ สอง เจ นี้และสุดท้ายครับบวก j กำลังสองก็คือลบหนึ่งนะครับ j กำลังสองได้ลบหนึ่งนะครับ บวกกับสองกำลังสองเป็นสี่นะครับสองคูณสองเป็นสี่นะครับ ได้บวก สี่ เจ และก็ลบหนึ่งนะครับ j กำลังสองก็คือลบหนึ่งต่อมาครับ ส่วนจริงนะครับในพจน์นี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งลบหนึ่งนะครับ ได้ศูนย์นะครับ จากนั้นก็จะเหลือแค่ลบ สอง เจ อยู่นะครับ พจน์เดียวนะครับ ในขณะที่พจน์หลังนะครับสี่ลบหนึ่งเป็นสามนะครับ ก็จะเป็นบวก สาม เจ บวกสามนะครับ แล้วก็บวก สี่ เจ ครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเอาส่วนจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือสามนะครับนะครับมาไว้ข้างหน้านะครับ ในขณะที่ลบสองกับสี่นั้นนะครับ ก็ทำกันได้นะครับ ก็จะเป็นบวก สอง เจ นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เราก็จะตอบสามบวก เจ สอง นะครับ เรานิยมเอา j ตอนสุดท้ายนะครับ ไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ก็นี่คือข้อหนึ่งนะครับ ก็ได้คำตอบตามนี้ครับ